สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กิจกรรมมาใหม่แล้วนะครับ เป็นกิจกรรม UCL นะครับ ว่าไปแล้วเราไปเดินชมกันหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับผม ไปกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม 1 คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ 2 คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมาในสัปดาห์นี้เลยนะครับนึกว่าจะมาสัปดาห์หน้าซะอีกนะครับ ก็มาที่ UEFA Champions League นะครับรอบ ก่อนรอบรองชนะเลิศรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ Road to Final นะครับ ก็จะแบ่งเป็นรอบ 8 ทีม 4 ทีม แล้วก็รอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับ ตรงนี้ก็มีบัตรผ่านนะครับ บัตรผ่านก็อยู่ที่ 349 บาทนะครับ หรือว่าซื้อที่ร้าน Double P ก็ 280 290 ประมาณนี้ครับผม นักเตะก็จะมีไม่กี่คนนะครับนะแต่ว่ามันจะมี FC Point อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลพบกับเรอัลมาดริดครับ อันนี้คือความน่าจะเป็นในการโอกาสชนะหรอ มีความแบบ เสี่ยงทายกันประมาณนี้ครับ เรอัลมาดริดมีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของบาร์ซ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ดูจาก เปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะ มีความ ตามนั้นแหละนะครับ <laughs> แต่บอลมันเป็นบอลกลมๆครับ สามารถที่จะพลิกกลับมาได้เหมือนกันนั่นเองครับนะ ก็ตรงนี้อย่าลืมไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนี้ เป็นยังไงบ้าง ก็เลือกทีมนะครับ อันนี้เลือกได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือเรอัลมาดริดครับ ไม่มีผลนะครับ ขอให้เราเล่นทุกเกมนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเล่นทุกแมตช์ให้เสร็จเพื่อรับรางวัลนะครับ เลือกได้ที่1ใน3 ถ้าเป็นเพชรก็จะได้ 5,000 นะครับ ถ้าเป็นนักเตะก็ 102ถึง107 นะครับ ถ้าเป็นมาเชลโนก็ 3 ตัวนะครับ ตรงนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ นี้มาที่แกลเลอรี่กันบ้างครับแกลเลอรี่ตรงนี้ก็เป็นการ เขาเรียกว่านะ นักเตะนี่แหละนะครับ ใช้แต้มในการแลกนักเตะนะครับ รอบก่อนรองก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เงื่อนไขในการที่นักเตะจะ OVR เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถเพิ่มขึ้นได้แค่1 OVR เท่านั้นนะครับ ใช่ประมาณนี้ มันจะมี3เงื่อนไขนะครับเดี๋ยวเปิดขึ้นมาที่หน้าจอแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นะนี่ครับ เงื่อนไข1ก็คือ1จะต้องทีมจะต้องเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ2ก็คือเงื่อนไขนี้นะครับ ก็จำเป็นต้องยิง5ลูกนะครับ สองเลขเนี้ยต้องยิง5ลูกนะครับ เรื่อง weak foot นะครับจาก4จะเป็น5ทันทีนะครับ ก็จะเป็น55นะครับ ไม่ใช่46นะ55นะครับ ไม่ใช่46นะครับ <laughs> เอาไปเสริมตรงเท้าที่ไม่ถนัดให้มันเป็นมากขึ้นนี่ครับ3ก็คือในส่วนนี้นะครับ คือเสียประตูน้อยกว่า2ลูกนะครับ นะ ถ้าแปลไม่ผิดนะ ก็จะได้ในเรื่องของพลังแฝงมาครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้พลังแฝงอะไรกับนักเตะมานี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราไปดูภาษาไทยที่เขาเขียนไว้ดิ ตรงกันกับที่เราแปลหรือเปล่า ประมาณนี้ถูกต้องนะครับเนี่ยตรงนี้ ประมาณนี้เลยครับ ถูกต้องนะครับ เงื่อนไขก็ตามเมื่อกี้นี้แหละนะครับ ก็ โอกาสที่นักเตะจะเข้ารอบนะครับ ก็มีทุกคนเลยนะนี่นะครับ8ทีม 8ทีมสุดท้ายก็มี8คนนะครับ ก็จะเอานักเตะ มานะครับ อย่างชัวเมนี่นะครับ ก็มีความน่าสนใจตรงที่ OVR สูงดีนะครับ <coughs> ถ้าเข้ารอบนะครับ ก็จะเป็น OVR 107 ทันทีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเท้าชัวเมนี่ปกติจะเป็นเท้า 53 ไปแล้ว 35 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้ารอบแล้วยิงไปที่ 5 นัด 5 ลูกนะครับ แล้วก็ ไม่เสียประตูนะครับ คุณสมบัติก็จะเพิ่มมาอีก1อย่าง แล้วก็เท้าก็จะเป็น 4-5 นี่ครับ ค่าพลังไม่แย่นะ พวกนี้ เข้าไปดูนักเตะเองแล้วกันนะครับ ในพวกนี้นะครับ คือดูนักเตะไม่พอต้องดูว่า นักเตะคนไหนจะเข้ารอบด้วยนะครับ เพราะว่ามันส่งผลทำให้ OVR ของนักเตะเหล่านี้นะครับ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นเองครับ ก็ต้องเดาแหละนะครับว่า ใครจะเข้ารอบกันบ้างนะครับ นั่นเองครับ <coughs> ในส่วนของฟาเบียนหลุยก็ถือว่าโอเคนะ คือนักเตะ stat ค่อนข้าง หลายๆตัว stat ค่อนข้างดี คาราฟิลลี่ก็โอเคนะครับนี่ครับ ก็ speed อาจจะไม่เยอะมากประมาณ 105 106 เนาะประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติว่าไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความสูงเกมรับพอได้อยู่นะ ประมาณนี้ฟาเบียนหลุยนะครับ ตัวนี้นะครับทำลิเวอร์พูลตกรอบเลย จำได้นะครับ skill 4 ดาวนะครับ ความสูงของเขาดีครับ ถ้าเข้ารอบก็อาจจะเป็นปรับเป็นเท้า 5-3 ก็ได้นะ ถ้ายิงได้เยอะมากกว่า 5 ประตูนะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้แหละนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น OVR 1เป็น106นั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไปเดาเอากันอีกทีนึงนะครับ ว่าใครจะเข้ารอบนะครับผม ในส่วนนี้ไม่สามารถเป็นกูรูได้นะครับว่าใครจะเข้ารอบบ้างนะครับ เราต้องไปเดากันเองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รอบรองชนะเลิศก็จะมีอยู่ที่8คนนี้นะครับ รอบทีครับรอบก่อนรองก็คือรอบ8ทีมนะครับ รอบรอง4ทีมนี้ก็จะ ลดหลั่น ก็จะเป็นนักเตะชุดใหม่อีกทีหนึ่งที่จะให้เราแลกกันอีกทีหนึ่งนะในเงื่อนไขก็คงจะไม่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ในเรื่องของนักเตะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ รอให้เขาแข่งรอบ8ทีมสุดท้ายจบก่อนนะ รอบรองค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ กิจกรรมอยู่ที่ประมาณ80กว่าวันนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะมันก็พอเป็นน้ำจิ้มนะครับ ของฟรีก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ของที่ไม่ฟรีก็คือต้องไปจัดกันในร้านค้าแล้วล่ะนะครับ ในร้านค้าครับก็จะมีแพ็คต่างๆนะครับ มาแล้วแพ็ค10แถม1นี่มาเลยนะเนี่ย10แถม1มาแต่หัววันเลยนะครับ นี่เข้าปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ตรงนี้ใครเปิดได้เร็วนะครับ คนนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนะครับ เห็นเขาเปิดกันได้ โรดิโก้กันนะ แต่ถามว่าเรามีตังค์ไหมไม่มีเลยนะครับ หมดตูดแล้วนะครับ ให้ดูเฉยๆ พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้เหมือนกันนะนี่พวก107พวกนี้นะครับ เงื่อนไขเดียวกันเลยนะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะ OVR ขึ้นใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขทุกคนนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ107เนี่ย107 1 2 3 4 5 6 6คนเอง6คน อินเตอร์ไม่มีดอร์ทมุนด์นะครับ ไม่มีแอสตันวิลล่าเลยนะ ทำออกมาได้ไม่ครบนะนี่ จริงๆ107มันควรจะต้องมีสัก8คนนะครับ แต่ก็ ไม่ครบนะครับ มีแค่เท่าไหร่เอง มีแค่6 2 3มีแค่6ทีมนะครับ ที่เป็น107นะครับ อีก2ทีมเป็น ยังไงทำไมไม่ให้มาดอร์ทมุนด์ วิลล่าไม่ให้107มาอ่ะไม่เป็นไร ก็ตามนั้นแหละนะครับ มีโอกาสที่น่าจะขึ้นเป็น108ในทุกๆ6ทีมนี่แหละนะครับ <laughs> ประมาณนี้ในส่วนของ stat คือคงจะต้องบอกว่าน่าจะดีแหละนะครับโอ้โหโรดิโก้123 speed ดีจัด ตัวนี้ เท้า45นะครับ บาโคร่า เจ้าหนุ่มน้อยบาโคร่านะครับ โอ้ร่างนี้โอ้ร่างนี้โคตรดี สูง186นะครับ พลังงาน 4.5 skill move 4 ดาวโอ้เท้าโอเคเลยนะนี่ ถ้าได้ buff มาตรงนี้คือโคตรแจ่มเลยนะ บาโคร่าถ้าได้เข้ารอบนะครับ ซึ่งปารีสฟอร์มดีจริงๆนะครับ เจอกันกับลิเวอร์พูลนี่คือแบบลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่า ปารีสน่าจะเข้ารอบนะครับ เพราะว่าเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ มีโอกาสเข้ารอบสูงอยู่นะเนี่ย stat ดีมากเลยนะครับ เป็นไปได้ซื้อก่อนซื้อได้ไหมนี่ เท่าไหร่ โอ้ย5,000แพงเกิน รอให้เขาเปิดได้ก่อนนะครับแฮร์รี่เคนเท้า 4-5 นะครับ ถ้าเข้ารอบนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับแฮร์รี่เคน ร่างนี้ก็ต้องรอต้องลุ้นหลายๆอย่างนะครับ เข้ารอบก็ได้ OVR 108 นะครับ สูงสุดของ striker ถ้ายิงได้มากกว่า 5 ประตู หรือเท่ากับ 5 ประตูก็เท้า 5-5 นะครับ แล้วที่สำคัญถ้าไม่เสียประตู หรือว่าเสียประตูน้อยนะครับ ใน2เลกนั้นเสียแค่ 2 ประตูก็ อาจจะได้คุณสมบัติเพิ่มโอ้โหนี่ก็เยอะแล้วนะ นี่ 6 คุณสมบัตินะครับ จะเป็นคุณสมบัติที่ 7 นี่ก็คือแบบสุดแล้วนะครับแฮร์รี่เคน ดูฟิสนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นตัวแบบRB ที่แบบแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ดูฟิส work rate สูงสูงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใช่ work rate สูงจริงด้วยนะครับ ตัวดีตัวหนึ่งครับดูฟิส ความสูงของเขาดีอาโรโคนะครับ อาโรโค เกมรับเป็นไง โอ้โอเคเลยนะนี่ ถ้าได้ buff มาอาโรโคจะเป็นกองหลังที่ OVR สูงสุดนะ ตอนนั้นละมั้ง ถ้าเข้ารอบนะ ซึ่งบาซ่าก็มีโอกาสเข้ารอบเหมือนกันนะฮะ บาซ่าก็เจอกับ ดอร์ทมุนด์นะครับ ใช่ บาซ่าเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับ ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ นี่คือลูกหม่งทรงพลังนะครับ ตัวนี้ตัวดี ถ้าเพิ่มคุณสมบัติอีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรอ่ะ นี่มันมีครบหมดแล้วเนี่ย ถ้าจะเพิ่มมาเพิ่มอะไรดี <laughs> เลี้ยงเร็วอย่างนี้เหรอ <laughs> อ่ะ เกเบียครับ มากันเยส speed ประมาณหนึ่งเนาะ เกมรับแน่นๆนะครับ คุณสมบัติมีลูกหม่งทรงพลังเฮ้ยถ้าเพิ่มมานี่คือ ขอเป็นเน้น tackle เถอะนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อ่ะ ในส่วนนี้ครับ ตัวอื่นก็ประมาณนี้เฟอร์มินCM 106นะครับ ก็มีโอกาสได้ พวกนี้นะครับ มีโอกาสได้หมดเลยนะครับนี่นะ <coughs> อดีมี่เนเวสนะครับ อาเซนซิโอนะครับแม่อาเซนซิโอ <coughs> ก็ ดูดีอยู่นะอาเซนซิโอแต่ว่า เจอของแข็งนิดนึงครับ เจอปารีสนี่แหละมันจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แต่ stat ของอาเซนซิโอก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ราคาเป็นไงบ้าง 2,000 ล้าน 106 2,000 ล้าน น่าสนใจอยู่นะ 53เท่า53 ในส่วนของอื่นๆล่ะมีใครบ้าง ที่น่าสนใจชอลเตเบกไหม อุปาเมกโนลองดูตัวนี้สิของหลัง ไม่ได้มานานแล้วนะครับ186เซนติเมตร speed ประมาณหนึ่งเนาะเกมรับประมาณหนึ่งครับ นูโนเมนเดสโอ้ตัวนี้ speed ดีจัดนะครับเอาโมซาร่าอยู่เลยนะครับตัวนี้ โอเค speed ดีมากครับ ความสูงดีนะ รูปร่างโอเคแหละนะครับ นี่ในเรื่องของ speed ก็ดีนะครับเกมรับแน่นๆนะครับ น่าสนใจนะ พวกที่ สโมสรที่มีโอกาสที่จะเข้ารอบครับ มัน buff หมดเลยนะครับชาร์ลอตเบคเป็นไงบ้างแต่ชาร์ลอตเบคเจอของแข็งเจอบาซ่า เน้นเคิลลูกหม่งทรงพลัง โอเคเลยครับเชสนีเป็นไง เชสนีโอ้โห อาจจะเป็นลูกรักคนใหม่ก็ได้นะเชสนี ค่าพลังแต่ค่าพลังไม่เยอะนะฮะ ไม่ถึง120เลยอะคือนักเตะ ปัจจุบันเนี่ย GK มันไปหลายๆ stat มันไป120แล้วตัวนี้119 <coughs> มีปลาบอลไก่ให้นะครับ <coughs> มีใครสเตอร์ลิงไหมดูสเตอร์ลิงหน่อยไหม RW มาถ้าไป LW พอลุ้นนะครับมา RW นี่โอ้โหเท้า35ซะงั้น ไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้จะจัดเลย ตำแหน่งสำรองล่ะ อ๋อไปเล่น LM ได้ speed ดีนะครับสเตอร์ลิงสไตล์การวิ่งของเขา ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับตัวนี้ความคล่องตัวดีนะครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งให้นะครับ ชิลินสกี้ตัวนี้มันเท้า55ขอดูดาวหน่อย เฮ้ยร่างนี้มา4ดาวครับมาน่าสนใจนะชิลินสกี้เนี่ย แต่อินเตอร์เจอบาเยิร์นนะครับผม เอาจริงๆอินเตอร์บาเยิร์นนะ ความรู้สึกนะคือ 50-50 ด้วยซ้ำนะครับอินเตอร์บาเยิร์นเนี่ย อินเตอร์บาเยิร์นเนี่ยความรู้สึกคือ 50-50 ด้วยซ้ำนะอินเตอร์ก็โหดอยู่นะ ชิลินสกี้โอ้ เป็นตัวที่ชื่นชอบตัวหนึ่งครับ คุณสมบัติยิงประตูจากที่ไกล work rate เป็นกลางๆ105ราคาเท่าไหร่ ถ้าไม่แพง แพงอยู่ มีแต่คนต้องการนะครับ แต่เท้า55แหม่ ถ้าเพิ่มเท้า55ถ้าสมมุติว่าอินเตอร์เข้านะครับ buff เท้าจะเป็น65อย่างนี้เหรอไม่ได้นะไม่ใช่นะ <laughs> ไม่รู้จากที่ไกลนะครับ กอนซ่า183 CB โอ้โห speed ก็ไม่ได้แล้วนะ ความสูงก็ไม่เยอะนะครับ speed ไม่ได้เลย ตัวนี้มีเน้น tackle ให้ work rate ไม่ดีด้วย โอ้โห แอสตันวิลล่าทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเลยนะนี่ มีอาซันซิโออะดูดี มาแค่2ตัวอีกต่างหากนะครับ แหม เขาเรียกว่า ไม่เอื้ออำนวยให้แอสตันวิลล่าเลยนะ จินคายาน เอ้ย ตัวนี้ใครวะ กองหน้า speed ดีนะครับกองหน้าตัวนี้ แต่เท้า35รูปร่างดี speed ดี แต่เท้า35 3ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เชื่อว่านะครับนักเตะน่าจะมีมากกว่านี้ในรอบ ลึกๆรอบมากกว่านี้นะครับเนาะในส่วนนี้ก็สามารถเปิดแพ็คได้เลยนะครับ มา กิจกรรมเข้าปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผม ไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ มี FC Point อยู่ที่ 12 เท่านั้นเอง <laughs> คนอื่นเขาจะเปิดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ของเรามีแต้มไหมนี่ โอ้ไม่มีเลย ว่าจะเปิดลองดูตรงนี้ไม่มีเลยครับผม บอสเป็นยัง ค่อยว่ากันอีกทีนึง เปิดได้แต่ตรงอันไหนเปิดไม่ได้เลย เพราะเราเปิดไอ้แพ็ค 3,000 นั้นไปแล้ว เปิดแพ็คนี้ไปแล้ว ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมไปร่วมลุ้นนะครับ นักเตะที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ จะเป็นใครก็นั่นแหละครับ ก็มีโอกาสที่จะเก็งกำไรได้นะครับ สวัสดีครับ